สวัสดีเช้าวันที่ 29 ค่ะ ยอมรับหน้าที่ซึ่งมอบหมายแก่คุณ พระเจ้าเองทรงเป็นผู้สร้างเราให้เป็นอย่างที่เราเป็น และประทานชีวิตใหม่จากพระเยซูคริสต์แก่เรา และนานหลายยุคหลายสมัยมาแล้ว พระองค์ได้ทรงวางแผนว่าเราควรจะใช้ชีวิตนี้ช่วยเหลือผู้อื่น เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 10 ข้าพระองค์ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ในโลก โดยการทำสิ่งที่พระองค์ทรงมอบหมายให้ทำจนสำเร็จครบถ้วนทุกรายละเอียด ยอห์นบทที่ 17 ข้อที่ 4 พระเจ้าให้คุณมาอยู่ในโลกนี้เพื่อสร้างประโยชน์ คุณไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพียงเพื่อบริโภคทรัพยากร ทานอาหาร หายใจ แล้วก็กิน ที่พระเจ้าทรงกำหนดคุณไว้เพื่อใช้ชีวิตสร้างความแตกต่าง ในขณะที่หนังสือขายดีหลายเล่มให้คำแนะนำว่าทำอย่างไรจึงจะได้มากที่สุดจากชีวิต แต่นั้นไม่ใช่เหตุผลที่พระเจ้าทรงสร้างคุณ คุณถูกสร้างมาเพื่อเพิ่มเติมบางสิ่งแก่ชีวิตในโลก ไม่ใช่แค่หยิบฉวยเอาจากโลก พระเจ้าต้องการให้คุณมอบบางสิ่งบางอย่างเป็นการตอบแทน นี่คือวัตถุประสงค์ประการที่ 4 ของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ และมันเรียกว่าพันธกิจ หรือการรับใช้ พระคัมภีร์ให้รายละเอียดแก่เรา คุณถูกสร้างมาเพื่อรับใช้พระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงสร้างเราให้มีชีวิตเพื่อทำการดี นี่เป็นแผนการที่ทรงดำริไว้ให้เราทำ เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 10 การดีเหล่านี้คือการรับใช้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรับใช้คนอื่น ไม่ว่าจะลักษณะใด แท้ที่จริงคุณก็กำลังรับใช้พระเจ้า โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 23 ถึง 24 มัทธิวบทที่ 25 ข้อที่ 34 ถึง 45 เอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 7 และทำให้วัตถุประสงค์ประการหนึ่งของคุณสำเร็จใน2บทต่อไปนี้ คุณจะเห็นวิธีที่พระเจ้าทรงหล่อหลอมคุณเพื่อวัตถุประสงค์ข้อนี้อย่างพิถีพิถัน สิ่งที่พระเจ้าตรัสบอกเยเรมีก็เป็นจริงสำหรับคุณด้วย เราได้เลือกเจ้าก่อนที่เราสร้างเจ้าในครรภ์มารดา เราได้แยกเจ้าไว้สำหรับงานพิเศษตั้งแต่ก่อนที่เจ้าเกิด เยเรมีบทที่ 1 ข้อที่ 5 พระเจ้าทรงวางคุณไว้ในโลกนี้เพื่องานพิเศษอย่างหนึ่ง คุณได้รับความรอดเพื่อรับใช้พระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ผู้ได้ทรงช่วยเราให้รอด และได้ทรงเลือกเรามาทำงานอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ไม่ใช่เพราะว่าเราควรค่า แต่เพราะนั่นคือแผนการของพระองค์ 2 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อที่ 9 พระเจ้าได้ทรงไถ่คุณเพื่อคุณจะสามารถทำงานศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ คุณไม่ได้รับความรอดเพราะการรับใช้ แต่รอดเพื่อจะรับใช้ในแผ่นดินของพระเจ้า คุณมีตำแหน่ง มีวัตถุประสงค์ มีบทบาท และมีหน้าที่ซึ่งต้องทำให้สำเร็จ สิ่งนี้ทำให้ชีวิตคุณมีความหมายและมีคุณค่าอย่างมหาศาล พระเยซูต้องสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อซื้อความรอดของคุณ พระคัมภีร์ย้ำเตือนเราว่า พระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง เหตุฉะนั้นท่านจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยใช้ร่างกายของท่านเถิด 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 20 เราไม่ได้รับใช้พระเจ้าด้วยความรู้สึกผิด หรือความกลัว หรือแม้แต่เพราะเป็นหน้าที่ แต่การรับใช้ของเรามาจากความชื่นชมยินดีและความกตัญญูอย่างลึกซึ้ง ในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพื่อเรา เราจึงเป็นหนี้ชีวิตพระองค์ โดยความรอดนี้อดีตของเราได้รับการยกโทษ ปัจจุบันของเราได้รับความหมาย และอนาคตของเรามั่นคง ด้วยความเข้าใจถึงผลประโยชน์อันเหลือเชื่อเหล่านี้ เปาโลจึงสรุปว่า จงคิดถึงความรักเมตตาที่พระเจ้าทรงมีต่อเราอย่างมากมาย ให้ท่านถวายตัวแด่พระองค์ เป็นเหมือนเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่รับใช้การงานของพระองค์ และทำให้พระองค์พอพระทัย โรมบทที่ 12 ข้อที่ 1 อัครทูตยอห์นสอนว่า การที่เรารับใช้คนอื่นด้วยความรัก คือสิ่งที่แสดงว่าเราได้รับความรอดอย่างแท้จริง ท่านกล่าวว่า ความรักที่เรามีต่อกันและกัน คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าเราได้ผ่านพ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้ว 1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 14 ถ้าผมไม่มีความรักให้แก่ผู้อื่น ไม่ปรารถนาที่จะรับใช้ผู้อื่น และสนใจแต่ความต้องการของตนเอง ผมก็ควรจะสงสัยว่าพระคริสต์สถิตอยู่ในชีวิตของผมจริงหรือเปล่า เพราะหัวใจที่ได้รับความรอดแล้วคือ หัวใจที่ต้องการรับใช้ คำว่าพันธกิจเป็นคำอีกคำหนึ่งสำหรับการรับใช้พระเจ้า ซึ่งเป็นคำที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด เมื่อได้ยินคำว่าพันธกิจ พวกเขาจะคิดถึงศิษยาภิบาล บาทหลวง และผู้รับใช้เต็มเวลา แต่พระเจ้าตรัสว่าสมาชิกทุกคนในครอบครัวของพระองค์เป็นผู้รับใช้ ในพระคัมภีร์คำว่าคนใช้และผู้รับใช้นั้นเหมือนกัน เช่นเดียวกับคำว่าการรับใช้และพันธกิจ ถ้าคุณเป็นคริสเตียน คุณก็เป็นผู้รับใช้ และเมื่อคุณรับใช้ คุณก็กำลังทำพันธกิจ หลังจากแม่ยายของเปโตรได้รับการรักษาจากพระเยซู นางได้ลุกขึ้นปฏิบัติพระองค์ทันที มัทธิวบทที่ 8 ข้อที่ 15 โดยใช้สุขภาพดีซึ่งเป็นของประทานที่ได้รับมาใหม่ๆ นี่คือสิ่งที่เราต้องทำ เราได้รับการรักษาให้หายเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เราได้รับการอวยพรเพื่อเราจะเป็นพระพร เราได้รับความรอดเพื่อจะรับใช้ไม่ใช่เพื่ออยู่เฉยๆ และคอยท่าไปสวรรค์ คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมพระเจ้าไม่นำเราไปสวรรค์ทันทีที่เรารับพระคุณของพระองค์ ทำไมพระองค์จึงปล่อยเราไว้ในโลกที่ผิดบาปนี้ พระองค์ทรงปล่อยเราไว้ที่นี่ก็เพื่อทำให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จ เมื่อคุณได้รับความรอดแล้ว พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะใช้คุณเพื่อเป้าหมายของพระองค์ พระเจ้ามีพันธกิจให้คุณทำในคริสตจักรของพระองค์ และมีภารกิจให้คุณทำในโลกนี้ คุณได้รับการทรงเรียกให้รับใช้พระเจ้า ขณะที่กำลังเติบโตฝ่ายวิญญาณ คุณอาจเคยคิดว่าการทรงเรียกของพระเจ้ามีไว้สำหรับมิชชันนารี ศิษยาภิบาล แม่ชี และคนทำงานคริสตจักรเต็มเวลาเท่านั้น แต่พระคัมภีร์กล่าวว่า คริสเตียนทุกคนได้รับการทรงเรียกให้รับใช้ เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 4 ถึง 14 โรมบทที่ 1 ข้อที่ 6 ถึง 7 โรมบทที่ 8 ข้อที่ 28 ถึง 30 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อที่ 9 และข้อที่ 26 บทที่ 7 ข้อที่ 17 ฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 14 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 9 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 3 การทรงเรียกคุณเพื่อความรอดนั้น ครอบคลุมถึงการทรงเรียกเพื่อจะรับใช้ด้วย มันเป็นการทรงเรียกเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะทำงานหรือมีอาชีพอะไร คุณก็ได้รับการทรงเรียกให้ทำงานรับใช้เต็มเวลาอย่างคริสเตียน คริสเตียนที่ไม่รับใช้เป็นคำที่ขัดแย้งกันในตัวเอง พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ทรงช่วยเราและทรงเรียกเราให้มาเป็นคนของพระองค์ ไม่ใช่เพราะเราทำสิ่งใดๆ แต่เพราะพระประสงค์ของพระองค์ 2 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อที่ 9 เปโตรเพิ่มเติมว่าท่านได้รับเลือกไว้เพื่อให้บอกถึงพระลักษณะอันเลิศของพระเจ้าผู้ทรงเรียกท่าน 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 9 เมื่อใดก็ตามที่คุณใช้ความสามารถที่พระเจ้าประทานเพื่อช่วยเหลือคนอื่น คุณก็กำลังทำให้การทรงเรียกของคุณสำเร็จ พระคัมภีร์กล่าวว่า บัดนี้ท่านเป็นของพระองค์ เพื่อเราจะเป็นประโยชน์ในการรับใช้พระเจ้า โรมบทที่ 7 ข้อที่ 4 คุณใช้เวลาของคุณทำประโยชน์ในการรับใช้พระเจ้ามากแค่ไหน ในบางคริสตจักรที่ประเทศจีน พวกเขาต้อนรับผู้เชื่อใหม่โดยพูดว่า เดี๋ยวนี้พระเยซูมีตาคู่ใหม่ที่จะทอดพระเนตร หูใหม่ที่จะสดับฟัง มือใหม่เพื่อจะช่วยเหลือ และหัวใจใหม่ที่จะทรงรักคนอื่น เหตุผลหนึ่งที่คุณจำเป็นต้องผูกพันกับคริสตจักรคือ เพื่อทรงเรียกคุณให้รับใช้พี่น้องผู้เชื่อเกิดผลในทางปฏิบัติ พระคัมภีร์กล่าวว่า พวกท่านทุกคนรวมกันเป็นพระกายของพระคริสต์ และท่านแต่ละคนเป็นอวัยวะต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับพระกายนั้น 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อที่ 27 การรับใช้ของคุณเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในพระกายของพระคริสต์ ลองถามคริสตจักรท้องถิ่นสักแห่งหนึ่งดูสิครับ เราแต่ละคนมีบทบาทและทุกบทบาทสำคัญ ไม่มีการรับใช้ใดที่เล็กน้อยสำหรับพระเจ้า ทุกอย่างสำคัญหมด เช่นเดียวกัน ไม่มีพันธกิจใดที่ไม่สำคัญในคริสตจักร แม้งานรับใช้บางอย่างอาจจะเด่น และบางอย่างเป็นงานที่อยู่เบื้องหลัง แต่ทุกอย่างล้วนมีค่า พันธกิจเล็กๆ หรือที่อยู่เบื้องหลัง มักจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง ในบ้านของผม แสงไฟที่สำคัญที่สุดไม่ใช่โคมไฟระย้าในห้องอาหาร แต่เป็นไฟกลางคืนดวงเล็กๆ ที่ช่วยไม่ให้ผมหกล้มเวลาลุกขึ้นในตอนกลางคืน ขนาดกับความสำคัญนั้นไม่เกี่ยวข้องกัน ทุกพันธกิจมีความสำคัญ เนื่องจากเราทุกคนต่างพึ่งกันและกันเพื่อทำหน้าที่ของตน เกิดอะไรขึ้นเมื่อส่วนหนึ่งในร่างกายคุณไม่ทำหน้าที่ตามปกติ คุณก็จะป่วย อวัยวะที่เหลือในร่างกายก็จะเจ็บปวดไปหมด ลองนึกดูว่าถ้าตับของคุณเริ่มคิดที่จะอยู่เพื่อตัวเอง ฉันเบื่อ ฉันไม่อยากรับใช้ร่างกายนี้อีกแล้ว ฉันต้องการพัก1 ปี แล้วให้อวัยวะอื่นเลี้ยงดูอย่างเดียว แล้วก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวฉันเอง ให้อวัยวะอื่นทำหน้าที่แทนฉันไป จากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ร่างกายของคุณจะตาย วันนี้คริสตจักรท้องถิ่นนับพันแห่งกำลังจะตาย เพราะคริสเตียนไม่เต็มใจที่จะรับใช้ พวกเขานั่งเป็นผู้ชมอยู่ข้างสนาม พระกายจึงต้องทนทุกข์ คุณได้รับคำสั่งให้รับใช้พระเจ้า พระเยซูตรัสชัดเจนอย่างยิ่งว่าเราต้องรับใช้ อย่างที่บุตรมนุษย์มิได้มาเพื่อรับการปฏิบัติ แต่ท่านมาเพื่อที่จะปฏิบัติเขาและประทานชีวิตของท่าน มัทธิวบทที่ 20 ข้อที่ 28 สำหรับคริสเตียน การรับใช้ไม่ใช่ทางเลือก หรือสิ่งที่เอาไว้ทำเมื่อมีเวลาว่าง แต่การรับใช้เป็นหัวใจของชีวิตคริสเตียน พระเยซูเสด็จมาเพื่อรับใช้และให้ และคำกริยาสองคำนี้ควรจะกำหนดชีวิตของคุณในโลกนี้ด้วย การรับใช้และการให้ผู้อื่น คือคำสรุปวัตถุประสงค์ประการที่ 4 ของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ แม่ชีเทเรซากล่าวไว้ว่า การดำเนินชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นคือการทำงานของพระเจ้าด้วยรอยยิ้ม พระเยซูทรงสอนว่าความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนั้นไม่ได้จบลงที่ตัวเอง ความเป็นผู้ใหญ่นั้นมีไว้เพื่อการรับใช้ เราเติบโตขึ้นเพื่อเราจะให้บางสิ่งบางอย่างแก่ผู้อื่น การเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆนั้นยังไม่พอ เราต้องทำตามสิ่งที่เรารู้ รวมทั้งประพฤติสิ่งที่เราบอกว่าเราเชื่อ ความประทับใจที่ไม่มีการแสดงออกทำให้เกิดความหดหู่ และการศึกษาโดยไม่มีการรับใช้นั้นนำไปสู่การหยุดชะงักฝ่ายวิญญาณ ภาพเปรียบเทียบเก่าแก่ระหว่างทะเลกาลิลีกับทะเลตายนั้นยังมีความเป็นจริง ทะเลกาลิลีเป็นทะเลสาบที่เต็มไปด้วยชีวิต เพราะมันรับน้ำเข้ามาแล้วก็ระบายออกไป ซึ่งตรงกันข้ามกับทะเลตายที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่ได้เลย เมื่อไม่มีการระบายน้ำออก ทะเลสาบแห่งนี้จึงเป็นแอ่งน้ำตาย สิ่งสุดท้ายที่ผู้เชื่อหลายคนต้องการคือ การศึกษาพระคัมภีร์ในอีกรูปแบบ เป็นเพราะความรู้ของเขามากจนเกินที่จะนำไปปฏิบัติ ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องการศึกษาก็คือ ประสบการณ์ในการรับใช้ ซึ่งเขาจะสามารถออกกำลังฝ่ายวิญญาณ การรับใช้คือสิ่งที่สวนทางกับความโน้มเอียงตามธรรมชาติของเรา ส่วนใหญ่เราสนใจจะให้คนอื่นรับใช้ฉัน มากกว่าสนใจการรับใช้ เราพูดว่าฉันกำลังมองหาคริสตจักรที่สนองความต้องการของฉัน และเป็นพระพรแก่ฉัน ไม่ใช่ฉันกำลังมองหาที่ที่ฉันจะรับใช้และเป็นพระพร เราคาดหวังให้คนอื่นรับใช้เรา แต่ไม่ใช่เรารับใช้คนอื่น เมื่อเราเติบโตในพระคริสต์ ความสนใจในชีวิตของเราควรจะเปลี่ยนไปเป็นการมีชีวิตเพื่อรับใช้มากขึ้นมากขึ้น สาวกที่มีความเป็นผู้ใหญ่ของพระเยซูจะไม่ถามว่าใครจะสนองความต้องการของฉัน แต่จะเริ่มถามว่าฉันจะช่วยสนองความต้องการของใครได้บ้าง คุณเคยถามคำถามนี้ไหมครับ เตรียมตัวสำหรับนิรันดร์กาล เมื่อชีวิตของคุณบนโลกนี้สิ้นสุดลง คุณจะยืนต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า และพระองค์จะทรงประเมินว่าคุณใช้ชีวิตของคุณรับใช้คนอื่นดีแค่ไหน พระคัมภีร์กล่าวว่าเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้า โรมบทที่ 14 ข้อที่ 12 ลองคิดดูสิครับว่านั่นจะเป็นอย่างไร วันหนึ่ง พระเจ้าจะทรงเปรียบเทียบปริมาณเวลาและแรงกายที่เราใช้เพื่อตัวเอง กับที่เราลงทุนเพื่อรับใช้คนอื่น ในวันนั้น ข้อแก้ตัวทุกอย่างสำหรับความเห็นแก่ตัวจะฟังไม่ขึ้น ผมยุ่งเกินไป หรือผมมีเป้าหมายของตัวเอง หรือผมมัวแต่สนใจการทำงาน ความสนุก หรือเตรียมตัวสำหรับการเกษียณอายุ พระเจ้าจะทรงตอบข้อแก้ตัวทั้งหมดว่า เสียใจเป็นคำตอบที่ผิด เราได้สร้างเจ้า ช่วยเจ้าให้รอด เรียกเจ้า และได้สั่งให้เจ้าดำเนินชีวิตแห่งการรับใช้ มีตรงไหนที่เจ้าไม่เข้าใจ พระคัมภีร์เตือนผู้ที่ไม่เชื่อ พระองค์จะทรงเทพระพิโรธและพระอาชญาต่อคนเหล่านั้นที่ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง โรมบทที่ 2 ข้อที่ 8 แต่สำหรับคริสเตียนนั่นหมายถึงการสูญเสียบำเหน็จนิรันดร์ เรามีชีวิตอย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่น พระเยซูตรัสว่าคนที่อยากเอาตัวรอดก็จะสูญเสียชีวิตแท้ไป ส่วนคนที่ยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อเราและข่าวดีนั้นก็จะรักษาชีวิตแท้ไว้ได้ มาระโกบทที่ 8 ข้อที่ 35 มัทธิวบทที่ 10 ข้อที่ 39 บทที่ 16 ข้อที่ 25 ลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 24 บทที่ 17 ข้อที่ 33 ความจริงข้อนี้สำคัญมากถึงขนาดต้องกล่าวซ้ำในพระกิตติคุณถึง 5 ครั้ง ถ้าคุณไม่รับใช้ คุณก็อยู่เหมือนไม่มีชีวิต เพราะว่าชีวิตมีไว้เพื่อการรับใช้ พระเจ้าต้องการให้คุณเรียนรู้ที่จะรักและรับใช้คนอื่นอย่างไม่เห็นแก่ตัว การรับใช้และความสำคัญ ถ้าคุณจะมอบชีวิตของคุณเพื่อบางสิ่ง สิ่งนั้นจะเป็นอะไร อาชีพ กีฬา งานอดิเรก ชื่อเสียง หรือความมั่งคั่ง ในบรรดาสิ่งเหล่านี้ไม่มีสิ่งใดที่มีความสำคัญถาวร การรับใช้คือหนทางสู่สิ่งสำคัญที่แท้จริง เราพบความหมายของชีวิตเราผ่านการทำพันธกิจ พระคัมภีร์กล่าวว่า พวกเราแต่ละคนพบความหมายและหน้าที่ของตนในฐานะส่วนหนึ่งในพระกายของพระองค์ โรมบทที่ 12 ข้อที่ 5 เมื่อเรารับใช้ด้วยกันในครอบครัวของพระเจ้า ชีวิตของเราก็มีความสำคัญนิรันดร์ เปาโลกล่าวอีกว่า ข้าพเจ้าต้องการให้ท่านคิดว่าทั้งหมดนี้ทำให้ท่านมีความสำคัญมากขึ้น ไม่ใช่น้อยลง เพราะท่านเป็นส่วนหนึ่งของพระกาย 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อที่ 14 และข้อที่ 19 พระเจ้าต้องการใช้คุณเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก และประสงค์จะทำงานผ่านคุณ สิ่งสำคัญไม่ใช่ระยะเวลาที่คุณมีชีวิตอยู่ แต่เป็นปริมาณที่คุณให้ผู้อื่น ไม่ใช่คุณมีชีวิตอยู่นานแค่ไหน แต่เป็นคุณใช้ชีวิตอย่างไร ถ้าคุณไม่มีส่วนในการรับใช้หรือพันธกิจใดๆเลย คุณจะแก้ตัวอย่างไร อับราฮัมอายุมาก ยาโคบไม่มั่นใจ เลอาไม่ใช่ผู้หญิงสวย โยเซฟถูกทำร้าย โมเสสติดอ่าง กิเดโอนยากจน แซมสันขี้เหงา ราหับผิดศีลธรรม ดาวิดล่วงประเวณี และมีปัญหาครอบครัวมากมาย เอลียาอยากฆ่าตัวตาย เยเรมีหดหู่ใจ โยนาลังเล นาโอมีเป็นแม่ม่าย ยอห์นผู้ให้บัพติศมาเป็นคนประหลาด เปโตรมีนิสัยหุนหันพลันแล่นและอารมณ์ร้อน มาธาช่างวิตกกังวล หญิงชาวสมาเรียมีชีวิตล้มเหลวในการแต่งงานหลายครั้ง ซักเคียสไม่เป็นที่ชื่นชอบ โทมัสขี้สงสัย เปาโลสุขภาพไม่ค่อยดี และทิโมธีขี้อาย คนมากมายมีคุณสมบัติไม่เหมาะสมต่างๆกันไป แต่พระเจ้าก็ทรงใช้แต่ละคนในงานรับใช้ของพระองค์ และพระองค์ก็จะทรงใช้คุณด้วย ถ้าคุณจะหยุดแก้ตัว ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ การรับใช้พระเจ้าไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นชีวิตของคริสเตียน ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ทรงสร้างในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 10 คำถามสำหรับการพิจารณา อะไรที่หน่วงเหนี่ยวฉันไม่ให้ยอมรับการทรงเรียกของพระเจ้าให้รับใช้พระองค์ ก็จบไปแล้วสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ